สวัสดีค่ะ มาพบกับทีมงานอุบลไผ่ศิลป์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางทีมงานมาลงหน้างานที่อำเภอพนาค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เป็นงานแพลอยน้ำรุ่นใหญ่นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมกันใกล้ๆเลยจ้า หลังนี้นะคะเป็นงานแพลอยน้ำรุ่นใหญ่นะคะ หน้ากว้าง 3 เมตรนะคะ ตัวแพจะแบ่งเป็น 2 โซนนะคะ แล้วก็จะมีสะพานทางเดินแถมฟรีให้ 2 เมตรแบบนี้นะคะ เดินขึ้นง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ห้องแรกจะเป็นห้องเล็กนะคะ ห้องนี้ขนาด 3x2 เมตรนะคะ หน้ากว้าง 3 เมตรค่ะ แล้วก็จะมีซานยื่นด้านหน้าออกมา 50 เซนแบบนี้นะคะ เอาไว้ ถอดรองเท้าหรือว่าเอาไว้ ใส่กระถางประดับดอกไม้เนาะ เอาไว้ประดับโน่นนี่นั่นได้นะคะ เดินเข้ามาก็จะเป็นห้องเล็กนะคะ ห้องนี้สามารถผูกเปลนอนได้นะ ผูกเปลตรงระหว่างเสานี้นะคะ เสาตรงประตูตรงนี้แล้วก็ตรงมุมตรงนี้เสาตรงนี้ได้ ไม่เกะกะนะคะ สามารถผูกได้2เปลเลย ผูกเปลนอนได้นะคะ เดินถัดมาด้านหลังนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่เลยนะคะ 3x3 เมตรค่ะ ห้องนี้นะคะ มีชุดโต๊ะเก้าอี้แถมให้นะคะ เก้าอี้ยาว 2 เมตร นั่งได้นอนได้นะคะ นั่งได้4ที่นั่งค่ะ มี2ตัวก็8ที่นั่งนะคะ ด้านหลังก็จะมีช่องประตูให้แบบนี้เลยค่ะ ไว้นั่งหย่อนขานะคะ นั่งตกปลาหรือโดดลงเล่นน้ำได้นะคะ เด็กๆชอบมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวบรรยากาศด้านหลังนะคะ เห็นไหมเด็กๆ เล่นน้ำอยู่เลยค่ะ นะคะ วิวดีมาก บรรยากาศดีมากนะคะ นั่งข้างในนี้เย็นสบายนะคะ ไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อน ฉะนั้นอยู่แบบเย็นเย็นเลยค่ะ ไม่ต้องมีพัดลมนะคะ นั่งดื่มกาแฟ นั่งสังสรรค์ นั่งทานข้าวนี้สบายเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาที่เพจทีมงานอุบลไผ่ศิลป์ค่ะ หรือแอดไลน์เข้าที่เบอร์ 064-6959987 นะคะ ทักสอบถามแม่ค้าได้ตลอดนะคะ งานก็จะเป็นงานสั่งจองตามคิวนะคะ ประกอบติดตั้งหน้างาน 2 วันนะคะ โดยเฉลี่ยเนาะ ใช้ไฟในการประกอบด้วย แต่ถ้าไม่มีไฟก็สามารถแจ้งแม่ค้าได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อของแม่ค้านะคะ เห็นอยู่เนาะ ได้อยู่เนาะ สแกน QR เพิ่มเพื่อนได้นะคะ สำหรับวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ